ระเทศไทย ดินแดนที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และเรื่องราวลี้ลับมากมาย วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ 10 สถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าหลอนที่สุด เรื่องราวเหล่านี้เป็นตำนานที่เล่าขานกันมานาน บ้างก็อ้างว่าพบเห็นสิ่งลี้ลับกับตา ถ้าคุณพร้อมแล้ว เตรียมใจไว้ให้ดี แล้วไปสัมผัสความสยองไปพร้อมกัน 1. โรงพยาบาลร้างกาญจนบุรี โรงพยาบาลแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมาหลายสิบปี หลังเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันว่ามีแพทย์และพยาบาลเสียชีวิตอย่างลึกลับ ต่อมาผู้คนที่เดินผ่านมักจะได้ยินเสียงร้องครวญครางจากห้องผ่าตัดที่ถูกปิดตาย ตอนดึกๆได้ยินเสียงคนร้องครวญครางทั้งที่ไม่มีใครอยู่ เหมือนเป็นเสียงของคนไข้ที่เคยรักษาที่นี่ 2. สุสานโสเภณีกำแพงเพชร ว่ากันว่าที่นี่เป็นสุสานของหญิงสาวที่ถูกทอดทิ้ง และบางคนเสียชีวิตอย่างน่าสลด หลายคนเล่าว่าเวลากลางคืนมักได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง ราวกับกำลังเศร้าโศกจากสิ่งที่พวกเธอเคยเผชิญ เคยมีคนเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ใต้ต้นไม้ พอเข้าไปดูเหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนั้น 3. บ้านผีสิงราชบุรี บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างมานาน หลังจากมีคนในบ้านหายตัวไปอย่างลึกลับ มีเพียงรอยเลือดที่พื้นและเสียงประหลาดที่ยังคงดังก้องในเวลากลางคืน กลางคืนได้ยินเสียงคนเดินไปมาในบ้าน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ บางครั้งได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วๆ เหมือนเด็กวิ่งเล่นกัน แต่บ้านนี้ไม่มีใครอยู่มาหลายสิบปีแล้ว 4. ถนนร้างจังหวัดนครปฐม ถนนเส้นนี้เคยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ผู้คนลือกันว่าเห็นร่างไร้หัวเดินข้ามถนน และเมื่อคนขับรถหักหลบ พวกเขากลับพบว่าไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น คนขับรถแท็กซี่กระซิบเบาๆ ขับรถผ่านกลางคืน เห็นเงาคนตัดหน้า พอหันหลังกลับไปไม่เจออะไรเลย บางครั้งได้ยินเสียงคนกระซิบข้างหู แต่ในรถมีแต่ผมคนเดียว 5. บ้านร้างริมแม่น้ำเจ้าพระยา บ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านขุนนางในสมัยก่อน แต่มีเรื่องราวโศกนาฏกรรมมากมาย เช่น การฆาตกรรมและการจมน้ำตาย ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง ผู้คนมักเห็นเงาผู้หญิง ผู้คนมักเห็นเงาผู้หญิงนั่งร้องไห้ริมระเบียงบ้าน ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า บางคืนได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆ มาจากในบ้านทั้งที่ไม่มีคนอยู่ และบางครั้งก็เห็นเงาของหญิงสาวสวมชุดไทยยืนอยู่ในเรือนด้านใน 6. ศาลาร้างริมทางจังหวัดภูเก็ต ศาลานี้เป็นที่เกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง คนขับรถมักพบผู้หญิงโบกรถ และเมื่อจอดกลับไม่มีใคร หลายคนเล่าว่า หญิงสาวคนนั้นเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุตรงจุดนั้น อุโมงค์ร้างจังหวัดเชียงใหม่ อุโมงค์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเส้นทางรถไฟ แต่โครงการต้องล้มเลิกไปอย่างลึกลับ ว่ากันว่ามีแรงงานหลายคนเสียชีวิตระหว่างการก่อสร้าง บ้างว่าเห็นเงาเดินไปมาในอุโมงค์ตอนกลางคืน และบางครั้งได้ยินเสียงกรีดร้องแผ่วๆ ดังมาจากความมืด ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า เคยมีคนเดินเข้าไปในอุโมงค์ พอหันกลับมาก็พบว่าปากทางเข้าอุโมงค์หายไป ต้องเดินต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะออกมาอีกทางได้ ตึกสูงร้างใจกลางกรุงเทพ ตึกสูงกลางกรุงเทพที่ยังสร้างไม่เสร็จ ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี หลายคนที่เคยขึ้นไปบอกว่า ได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังทั้งที่ไม่มีใครอยู่ บางครั้งยังเห็นเงาดำยืนอยู่ตรงขอบระเบียง ราวกับกำลังจะกระโดดลงมา ยามเฝ้าตึกเล่าว่า เคยมีคนลองขึ้นไปชั้นบนสุด พอถ่ายรูปมากลับเห็นมือใครบางคนจับไหล่เขาอยู่ ทั้งที่ตอนนั้นเขาอยู่คนเดียว 9. ป่าช้าโบราณจังหวัดอยุธยา ว่ากันว่าป่าช้าเก่าแก่แห่งนี้ เคยเป็นสถานที่ฝังศพของนักโทษและผู้เสียชีวิตอย่างผิดธรรมชาติ หลายคนที่เดินผ่านในยามค่ำคืน มักได้ยินเสียงสวดมนต์ดังมาจากหลุมศพร้าง และบางครั้งเห็นเงาคนเดินช้าๆ อยู่ตามซากเจดีย์เก่า พระในวัดใกล้เคียงเล่าว่า เคยมีคนเดินเข้าไปในป่าช้าตอนดึก แล้วพบพระพุทธรูปเก่าที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่พอรุ่งเช้าพระพุทธรูปองค์นั้นก็หายไป 10. สุสานรถไฟปากช่อง สุสานรถไฟแห่งนี้เป็นที่เก็บซากหัวรถจักรเก่า และโบกี้ที่เคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ว่ากันว่าในบางคืนจะมีเสียงหวูดรถไฟดังขึ้น ทั้งที่ไม่มีขบวนรถผ่าน และบางครั้งมีคนเห็นเงาดำเดินอยู่ตามราง อดีตพนักงานรถไฟกล่าวว่า ตอนผมเข้าไปตรวจสภาพรถไฟตอนกลางคืน ผมได้ยินเสียงคนเดินบนโบกี้ พอขึ้นไปดูไม่มีอะไรเลย แต่เหมือนมีเงามืดผ่านไปเร็วๆ ในเงามืด สถานที่เหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวลี้ลับในประเทศไทย บางเรื่องเป็นเพียงตำนาน บางเรื่องอาจเป็นความจริง แต่ไม่ว่าอย่างไร พวกมันยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คน และยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบ คุณล่ะ เชื่อเรื่องเหล่านี้หรือไม่ หรือต้องไปสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวลี้ลับครั้งต่อไป อย่าลืมปิดไฟก่อนนอนด้วย